สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มาพบกับเกษตรกรปลูกมันสำปะหลังนะครับซึ่งแน่นอนเราเคยมาหาบุคคลท่านนี้นะครับหลายครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเขาเลยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์มั่นทองนะครับ อยู่ตำบลทุ่งรุนธัญญาอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ครับ
รอบนี้พี่อนันต์ทำกี่ไร่ครับ
รอบนี้เท่าเดิมครับ30 ไร่
30 ไร่เก็บผลผลิตไปแล้ว
ครับเก็บไปเลย
และก็ปลูกใหม่ด้วยเนาะ
ใช่ปลูกใหม่ครับ
ที่เราเห็นด้านหลังเนาะ
ครับ
รอบนี้ก่อนเลยรอบนี้เนี่ยเฉลี่ยแล้วได้ไร่ละประมาณกี่ตัน
7 ตันครึ่งต่อไร่ครับ อายุมันประมาณ7 เดือนครับ ที่ขุด
7 ตันครึ่งต่อไร่
ครับ
นะครับแล้วก็อายุแค่7 เดือนเอง
7 เดือนครับ
โอ้โหถือว่าใช้ได้เลยครับท่านผู้ชมนะครับไว้ไม่ได้ถึง1 ปีเลยนะครับ7 เดือนเอง
ครับ
นะครับแล้วก็แน่นอนครับดูแลนะครับมันสำปะหลังของเราเนี่ยด้วย ผลิตภัณฑ์นะครับกลุ่ม 4T ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยครับไม่มีปุ๋ย เม็ดเดียวปนเลยไม่เคยใช้มาเลย
ไม่ใช้ปุ๋ยมากี่รุ่นแล้วเนี่ย
3 รุ่นเลย
3 รุ่นแล้ว
ตั้งแต่เริ่มแรกเลย
งั้นถามแต่ก่อนเลย30 ไร่ที่เราทำแต่ก่อนเราต้องใช้ปุ๋ยกี่ลูก แต่ก่อน
ไร่ละลูก30 ลูกต่อหนึ่งครั้งสองครั้งก็60 ลูก
60 กระสอบ
ครับ60 กระสอบ
จริงๆแล้ว 60 กระสอบถ้าเทียบราคาช่วงนี้ก็คือโอ้โหเกือบแสนเลยนะ
เกือบแสนครับ
ประหยัดเงินไปเกือบแสนแล้วผลผลิตแต่ก่อนได้ประมาณเท่าไหร่
ครับ
ที่ใช้ปุ๋ยอ่ะ
ไร่ละ3 ถึง 4 ตันเต็มที่
3 ถึง 4 ตัน
ครับ
ปัจจุบัน7 ตันครึ่ง
เต็มเลย
ผลผลิตเพิ่มเกือบ2 เท่า
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ เซฟค่าใช้จ่ายในเรื่องของปุ๋ยไปเยอะพอสมควร
เยอะมากเลยครับ
นะครับ ยืนยันอีกทีนะครับว่าการใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์โฟร์ทรีของเราเนี่ยความสมบูรณ์ของมันสำปะหลังนะไม่ว่าจะเป็นต้นแล้วก็หัวเปอร์เซ็นต์แป้งเป็นยังไงฮะ
คือใช้ชุดนี้แล้วมันได้ประโยชน์คือหนึ่งบำรุงแป้งแป้งดีขึ้นแล้วก็เร่งหัวออกไวแล้วก็ต้นแข็งแรง แล้วก็ ใช้โปรตีแล้วแมลงไม่รบกวนเท่าที่ควร
ถ้าต้นมันแข็งแรงเนี่ยการรบกวนของศัตรูพืชก็น้อยลงเนาะ
ครับ ครับ
และก็รอบนี้น้องใหม่
น้องใหม่ครับ
ตัวไหน
ใช้โฟซอยมาปรับสภาพดิน
ตัวนี้
ครับ
นี่เลยใช่ไหมฮะ
แปลงนี้แล้วก็แปลงด้านหลังสองแปลง
ทำไมถึงเอาโฟซอยมาปรับสภาพดิน
ก็คืออยากจะบำรุงดินให้ มันดีขึ้นแล้วก็ให้ ผลผลิตของเรา ดีขึ้นครับ
และแน่นอนนะครับว่าการดูแลมันสำปะหลังมันไม่ใช่แค่เรื่องของต้นอย่างเดียวเนาะ
ครับ
ถ้าดินดีนะครับก็จะทำให้ความสมบูรณ์ของมันสำปะหลังและก็หัวมันเนี่ยดีไปด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วคิดว่าจะฉีดสักประมาณกี่ครั้งโฟซอย
โฟซอยผมว่าจะลองฉีดสัก3 ครั้ง
สัก3 ครั้ง
ครับ
แต่แน่นอนว่าเราก็จะฉีดโฟทีตามระยะของเขา
ใช่ตามปกติของเขา
นะครับแล้วก็ถึงเวลาก็ลงหัวด้วยแบ็ค
ใช่ครับ
ครบสูตรเลย
ครบสูตรเลยปีนี้เอาครบสูตรเลยครับ
แน่นอนว่าใช้ทุกตัวก็ยังถูกกว่าเพราะเราลดปุ๋ยไปเยอะเลย
ใช่ใช่ใช่
สุดท้ายเลยพี่อนันต์อยากฝากบอกเกษตรกรอย่างไรในเรื่องของการดูแลมันสำปะหลังจากประสบการณ์ตรงของเราที่เราใช้โฟทีมา
ก็อยากจะแนะนำเพื่อนเกษตรกรทุกคนนะครับ เปิดใจทดลองใช้นะครับโฟทีแล้วก็โฟซอยแล้วก็ไบโอแบค คือมันสามารถที่ว่าลดต้นทุนได้มากและเพิ่มผลผลิตแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะฮะถ้าเราฉีดโฟทีแมลงจะไม่รบกวนถ้าเราฉีดก่อน
นะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากพี่อนันต์นะครับ ที่ดูแลมันสำปะหลัง 30 ไร่ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อนันต์มากลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ